รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โต๊ะแชร์มหาชน ความลับที่สองของเรานะครับเป็นเรื่องของคนขี้แกล้งนะครับโดนเพื่อนแกล้งกลับวางยานอนหลับสลบคาห้องสอบ
คุณอ้อฮะ
เออ
ผมเนี่ยนะตอนเป็นเด็กนักเรียนน่าจะแสบอยู่ฮะ
อ่า
ผมว่าคุณกิฟ
โอ้โห
ผมมองคุณว่าคุณเป็นคนที่น่าจะมัธยมน่าจะเรียนโรงเรียนชายล้วน
อ่า
ใช่ไหม
ถูกต้องไหม
ผมเรียนสหผมเรียนสห
เฉลยอ่านี่ครับ
พี่ตี๋อ้วนด้วย
อ้วน โอ้โห
วัยเรียนผมเด็กๆอ่ะคือผมโคตรแสบเลยนะคือเป็นคนชอบแกล้งคนเราก็แสบคือเราเราแกล้งเพื่อนหมดอย่างเรามีเพื่อนชื่อทิมบีซี่ผมจำได้เลยชื่อทิมบีซี่คนนี้ก็จะพูดไทยไม่ชัดแล้วไอ้นี่จะเป็นแบบลูกกระจอกในกลุ่มเราเพราะพวกเราเด็กเกเรหลังห้อง ทิม วันนี้ปวดหัวมากเลยอ่ะ ช่วยไปร้านยาปากซอยเนี่ยนั่งเรียนเราอ่ะร้านนี่แปะไปซื้อยาแก้ปวดหัวหน่อยโอ้ได้เลยครับได้เลยครับอ่ะผมแบงค์ยี่สิบให้ไปแต่ว่าเฮียร้านนี้โคตรดุเลยคือพูดจาไม่ถูกหัวมีเรื่องในทันทีอ่ะ ผมก็ไปแอบดูไอ้ทีมก็เดินไป บอกว่าทีมไปที่ร้านนะแล้วบอกแปะว่าเอายา หวยตาใบโพ หวยภาษาจีนแต้จิ๋วแปลว่าหนัง แต่ว่าไอ้ทิมมันเป็นฝรั่งมันก็ไม่รู้พวกก็แอบดูอยู่ปุ๊บไอ้ทิมก็แบบเดินไปเลยเจกกำลังกินข้าวอยู่มีที่ตาช่างวัดตวงอ่ะอ่าเจกกำลังกินข้าวไปถึงไอ้ทิมมันยืนปุ๊บ เจกก็วางจานข้าวเรื่องอะไร เพื่อนผมปวดหัวขอให้มาซื้อ ลันมาพูดใส่หน้านะลันหวยตาใบโพ เท่านั้นแหละ เจกหยิบไอ้ถาดที่ที่ใส่ยาเคาะหัวไอ้ทิมเป้ง พอรัดไปโพฮับ ไอ้หัวไอ้ทิมโนกลับมาเลยอ่ะมันเลยแค้นผมมากพอวันสุดท้ายเพื่อนทุกคนที่โดนแกล้งอ่ะการแกล้งกลับของเพื่อนวันสุดท้ายก็แสบสำหรับผม คือวางยานอนหลับใส่น้ำให้ผมกิน แล้วผมเป็นคนที่แจ๋วมากมีมอไซค์ขับไปโรงเรียน มอไซค์ขับไปโรงเรียนคาวาขับไปโรงเรียน คือแบบมีสาวซ้อนมีอะไรเงี้ยแจ๋งก็มีมอไซค์ขับอะวันสอบเสร็จวันสุดท้ายเหมือนฉลองกันชนโค้กชนอะไรใส่ยาให้ ชนโค้กไปป้องป้องป้อง จำได้เลยครั้งสุดท้ายคือเย้วูบแล้วหลังจากนั้นไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้เรื่องเลย
สับคัดเอาเลย
สับคันเอาเลย ตื่นมาอีกทีเนี่ยโรงเรียนสอบเสร็จเลิกสามโมงครึ่งตื่นมาจะทุ่มหนึ่งแล้วทุ่มหนึ่งโรงเรียนวูวูนะเงียบเลยนะ แล้วในขณะที่ลุกขึ้นมาตัวเองไม่รู้ว่าโดนวาดหน้าเป็นไอ้เลวไอ้อ้วนเต็มหน้านะไม่รู้ไม่รู้แล้วตื่นมาถูกผูกจุกผูกจุกกับแป้งไม่รู้แล้วก็เดินลงมาอย่างเงี้ย เกิดอะไรขึ้นวะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย แล้วก็เดินไปเอามอเตอร์ไซค์ที่โรงอาหารที่จอดมันอยู่ใกล้โรงอาหารเดินไปเดินเข้าไปโรงอาหารปุ๊บ สิ่งที่เห็นคือโต๊ะโรงอาหารน่ะ แต่มีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่บนโต๊ะโรงอาหาร
มันช่วยกันยก มันช่วยกันยก
พวกมันช่วยกันยกมอเตอร์ไซค์ของกูเนี่ยขึ้นไปวางบนโต๊ะอาหาร แล้วจะเอาลงยังไงอ่ะ
อ่าคนเดียวด้วย
คนเดียวอ่ะ ไอเดินวนรอบ ไม่รู้ทำไงอ่ะดูรอบมอไซค์อ่ะเสร็จแล้วก็แบบเป็นพอมีตังค์ติดตัววะ เดินไปทางเรียนจ้างภารโรงคนละยี่สิบช่วยยกมอไซค์ และภารโรงก็ไม่บอกว่าหน้าเป็นแบบนี้ ขับมอไซค์แบบนี้กลับบ้าน กลับไปถึงบ้านแม่บอกไปโดนอะไรมา โดนอะไร อ้าวแจ๋วไงโดนอะไรมาโดนอะไรไปโดนอะไรมาโดนอะไรไม่โดนอะไรมาพูดเลยเนี่ย ไปส่องกระจกไป เท่านั้นแหละ
เป็นไง
โอ้โหยื่นหน้ามาหากระจกปุ๊บพัง
ทุกคำด่าอยู่ในนั้น
ทุกคำด่าอยู่ในนั้น
รวมคำด่า
ความลับสุดท้ายเป็นเรื่องของคนหวงรถครับกับความลับที่ว่าหวงรถสุดๆถ้าแฟนใส่กางเกงยีนจะไม่ให้นั่งรถอ่าคุณคิดว่าเป็นเรื่องของใคร โต๊ะแชร์มหาชน โต๊ะแชร์มหาชน กับความลับที่ว่า หวงรถสุดๆถ้าแฟนใส่กางเกงยีนจะไม่ให้นั่งรถอ่าคุณคิดว่าเป็นเรื่องของใคร
ผมว่าเรื่องของอ๊อเพราะพี่อ๊อเป็นคนเป๊ะแล้วก็ออกรถสปอร์ตด้วยใหม่ๆก็หวงไม่ให้แฟนนั่งแน่นอน
อ่าเออนี่อันนี้เป็นไปได้เป็นไปได้
แต่ว่าผมคนคนที่เนียบๆใกล้อ๋อเนี่ยกิฟเอาว่ากิฟ
กิฟ
คือแบบน้องถ้าน้องใส่เกงยีนน้องขึ้นรถพี่ไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้ขูดเบาะหนังรถพี่น้องช่วยถอดเกงยีนก่อนแล้วน้องค่อยขึ้นได้ไหม
อันนั้นอันนั้นไม่ได้หวงรถ อันนั้น
อันนั้นเราหื่น
หื่นใช่ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องหวงรถผมก็เป็นคนหวงรถแต่ผมมารู้จักพี่อ้อ พี่อ้อเนี่ยเป็นคนเป๊ะแล้วก็เป็นคนเนี้ยบอีกอีกหนึ่งคนที่ผมรู้จักและเขาก็เป็นคนชอบรถเขาเคยมีรถสปอร์ตเป็นความฝันของเขาเราเคยมานั่งคุยด้วยกันว่าเขาเขาชอบรถสปอร์ตเป็นความฝันของเขาผมคิดว่าเป็นพี่อ้อครับ
อ่าโยนกลับไปที่พี่อ้อ
แจ็คแจ็คคุณคิดว่าใคร
กิฟไปแหละครับ
อ่ะ
เพราะเพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะว่าข้อสุดท้ายแล้วต้องเป็นกิฟครับ
โอ้โหนี่เอา
ไล่มา
เอาเอาสถิติมาเลยสถิติมาเลย
ข้อสุดท้ายแล้วอ่ะโก้
รู้ว่าพี่อ้อครับ
อ๋ออ๋อนะโอเคพี่หอยครับ
จะเป็นใครอ่ะ
เออ
กิฟมาสิ
เรื่องคุณสามข้อเลยเหรอ
มันมีมันมีข้อห้ามเหรอ
พี่
มันมีข้อ
ไม่มีไม่มี
พี่จะผมตลอดไม่ได้
อันนี้ศาสตร์อย่างเดียว
มันมันจะต้องถูก
มันมีข้อห้ามหรือเปล่าล่ะพ่อคุณไม่มี
เครื่องซักผ้าให้ได้ใช่ไหม
คุณจะต้องเป็นคนคนนั้นคุณเก็บ ดูสภาพดีกว่าอ่ะดูอ่ะดูอ่ะดูสรีระพวกเราดีกว่าอ่ะแต่อย่างผมเนี่ยไม่มีทางมีรถที่จะต้องหวงขนาดนั้นคุณน่ะเหมาะสำหรับ
ผมนี่นะ
คุณต้องห่วงรถคุณเป็นคนเนี้ย
ข้อสองพี่ก็อย่างนี้นะ
ใช่ยังไงก็ต้องมีคุณสักข้อแล้ววะ
อ่ะเราไปฟังนะครับมหาชนเขาคิดว่าความลับนี้เป็นของใคร
คิดว่าเป็นพี่เกิร์กครับเพราะว่าเขาเป็นคนซีเรียส
ผมว่าน่าจะเป็นพี่หอยนะครับเพราะว่าเขาไม่ค่อยให้ผู้หญิงใส่กางเกงยีนขึ้นรถมันถอดยากครับ
พี่โกติค่ะเพราะเขาดูเป็นคนเรื่องเยอะค่ะ
คิดว่าตีอ้วนครับเพราะว่าเขาเป็นคนดูเจ้าระเบียบ
คิดว่าเป็นพี่อ๊อครับเพราะเขาดูเป็นคนรักรถครับ
พี่กิฟครับเพราะว่าเป็นคนดูเจ้าชู้น่าจะชอบเอาผู้หญิงขึ้นรถครับ
และจากการโหวตของมหาชนหนึ่งร้อยคนคิดว่าความลับนี้เป็นของ
คุณอ๊อโดนเข้าไปแล้วครับ
เป็นคุณอ๊อครับ
ไม่จริงหรอกใครมันจะไปห้ามมันจะห่วงอะไรขนาดนั้นคือถ้าคนห่วงขนาดนี้ผมว่าต้องเออรถมันต้อง
ใช่แล้วล่ะแววตาเงี้ยแววตาเงี้ยนั่นแหละ ถ้าแววตาเงี้ย
มีนะครับรถแพงๆบางคนอ่ะถ้าเป็นลูกน้องให้ใส่ถุงมือเลย
โอ้เหรอ
ครับให้ใส่ถุงมือกางเกงบังคับอะไรหลายๆอย่างรถเขาแพงๆอ่ะเขาจะไม่ให้จับ
แต่ถ้าคนขับรถก็จะต้องใส่หน่อยอะไร
เพราะว่าบางทีเบาะเป็นสีครีมเป็นสีขาวใช่พอมันถูกับกางเกงยีน
ใช่สี
สีติด
อ่าเฉลยนะครับ หวงรถสุดๆถ้าแฟนใส่กางเกงยีนจะไม่นั่งรถเป็นความลับของใครเฉลยโต๊ะแชร์มหาชน โต๊ะแชร์มหาชน หวงรถสุดๆถ้าแฟนใส่กางเกงยีนจะไม่ให้นั่งรถคุณคิดว่าเป็นเรื่องของใคร
ผมว่าเรื่องของอ๊อเพราะพี่อ๊อเป็นคนเป๊ะ
คนที่เนียบๆใกล้อ๊อเนี่ยกิฟเอาว่ากิฟ
ผมคิดว่าเป็นพี่อ๊อครับ
กิฟไปแหละครับ
อ่ะ
ผมว่าพี่อ๊อครับ จะเป็นใครอ่ะ
เออ
กิฟมาสิ
หวงรถสุดๆถ้าแฟนใส่กางเกงยีนจะไม่นั่งรถเป็นความลับของใครเฉลย โอ้ยโดนเข้าไปเต็มๆโดนเข้าไปโอ้ยในที่สุดคุณหอยก็แม่นเรื่องนี้จริงๆ
เขาไม่ได้แม่นครับเขาเลือกผมตั้งแต่ต้น เขาไม่ได้วิเคราะห์อะไรเลย
ไม่ต้องวิเคราะห์กันเลย
อ่ะเรื่องมันเป็นยังไงรถอะไรวะ
คือมันก็ไม่ได้รถแพงหรอกตอนนั้นที่มีเรื่องขึ้นมาเกิดเรื่องแบบนี้คือเราก็ก็เพิ่งคบกันเป็นแฟนด้วยนะ
อ่า
มันก็มีเหตุที่ว่าเขาก็ขึ้นรถมาตอนแรกเราก็ไม่กล้าบอกเขาหรอกเพราะว่าเราใส่กางเกงยีนหรือเปล่าวะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งตัวไม่ว่าผู้หญิงจะชอบไว้เล็บจับเบาะจับอะไรมันจะขูดเบาะเบาะหนังบางทีเอาของกินขึ้นมากินบนรถ
อ่าไม่ชอบ
กลิ่นมันก็จะติดอยู่ในรถตอนแรกตัดสินใจจะบอกดีไม่บอกดีเพราะว่าตอนแรกก็เพิ่งจีบกันไม่นานแต่พอเป็นแฟนกันแล้วเนี่ยเป็นแฟนกันจริงๆจังๆแล้วเนี่ย ก็ตัดสินใจบอกเธอ กางเกงยีนอย่าใส่ขึ้นรถได้ไหมเพราะว่าอ่ะทำไมอ่ะ เธอไม่รู้เหรอว่า รถเบาะหนังจริงๆเนี่ยพอใส่กางเกงยีนเนี่ยเบาะสีเบจสีครีมเนี่ยเดี๋ยวมันจะติดสีน้ำเงิน
อืม
มันดูดสีกันเธอไม่รู้เหรอผู้หญิงเขาไม่ค่อยจะรู้แต่เราเนี่ยเป็นคนรักรถมากผมบ้ารถมาก
จริงๆพี่กิฟตัวใหญ่เขาก็ไม่รู้หรอก ตัวตัวใหญ่เขาก็ไม่รู้คนตัวใหญ่ทั่วไปเขาก็ไม่รู้
มีกิฟ
ไม่ใช่เฉพาะผู้หญิง
กิฟเพื่อนกิฟอาจจะเรียกกิฟว่าเป็นคนเนี้ยบเป็นคนละเอียด
ครับ
แต่เชื่อพี่ว่าหมอเรียกกิฟว่าคนไข้เรียกกิฟว่าคนไข้ ไปกินยาละ ไปกินยา
พี่ติ๋วครับพี่ติ๋วดูไว้อันเนี้ย
อันนี้
ไม่บ่อย
ไม่บ่อย
แต่ได้
แล้วเขาเป็นคนไข้พาไม่เชื่อเลยอ่ะ
ไม่แล้วแล้วแล้วไงแล้วพอพูดเขาทำไหม
เขาก็เหมือนกับผู้หญิงก็ตกใจอ่ะทำไมอ่ะทำไมจะกินอะไรไม่ได้ทำไมใส่กางเกงยีนไม่ได้ผมก็บอกเหตุผล ผมนี่ผมมันเป็นคนบ้าล้างรถเป็นบ้า car care มาก
อ่าต้องสะอาด
เวลาเราเราเข้า car care เนี่ยเราจะรู้ว่าทำไมต้องทำไมต้องขัดเบาะ ขัดเบาะเพราะว่ามันสกปรกอย่างนู้นอย่างนี้กางเกงสีกางเกงยีนมันติดสีที่เสื้อผ้าที่เราเฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอพี่พอเราบ้าล้างรถบ้าดูแล car care ปุ๊บ มันก็เลยเข้าใจว่าการที่คนขึ้นมานั่งแล้วใส่สีกางเกงแบบนี้มันจะติดสีเบาะ การที่รถมีกลิ่นเบาะใหม่ๆแต่ถ้าเกิดเอาของกินเข้ามากินแบบเลื่อยเปื่อยแบบผู้หญิงกินอ่ะ
มันก็จะซึม
มันก็จะติดเบาะเคยเคยไหมฮะเข้ารถไปคันนึงแล้วได้กลิ่นแบบเหมือนขึ้นรถแท็กซี่อ่ะแล้วอยู่ดีก็มีกลิ่นอาหารอยู่ในรถแท็กซี่ ถ้าเราไม่ใส่ใจตรงเนี้ยกลิ่นพวกนั้นมันจะติดในรถเรา ผมก็บอกเขาก็ทะเลาะกันถึงขนาดที่ว่า ทำไมฉันจะใส่ แฟนอารมณ์แฟนฉันจะใส่ผมก็ไม่ยอม กินด้วย ผมจอดรถในปั๊มเลย จะกินกินให้เสร็จก่อน กินในปั๊มเลยให้ยืนกินก่อนกินเสร็จแล้วค่อยขึ้นรถมา ตอนนั้นตอนนั้นบ้าขนาดนั้น
แล้วคนคนนั้นยังอยู่ไหม
ก็คนปัจจุบันนี่ฮะ
อ๋อเหรอเป็นอย่างนั้นเราอยู่มาด้วยกันเลย
ไม่ทุกวันนี้แก้ปัญหาคือเปลี่ยนเบาะเป็นสียีนแล้ว
แล้วให้เมียใส่กางเกงหนังน้ำตาล สีเบจ
สีเบจ
คือมันมีที่มาผมก็อธิบายแฟนให้ให้แฟนฟังว่าเนื่องจากไอ เหตุผลต่างๆแล้วเนี่ยคือต้องย้อนกลับไปตอนเด็กตอนเด็กเนี่ย ผมเป็นครอบครัวคนจีน แล้วผมก็เคยไปบ้านเพื่อนบ้านเพื่อนนี่มีของเล่นเยอะมาก ผมก็ กลับมาหาคุณพ่อที่บ้านบอกว่าป๊า ทำไมทำไมบ้านเรามันไม่มีของเล่นให้กิฟเหมือนกับบ้านคนอื่นอ่ะบ้านคนอื่นของเล่นเยอะมากเลย ป๊าเขาก็นิ่งไปแล้วเขาก็บอกว่า กิฟจำไว้ถ้ากิฟอยากได้อะไรอ่ะ ให้กิฟโตขึ้นทำงานแล้วเก็บตังค์ซื้อ
อืม
ผมก็จำตั้งแต่ตอนนั้นแล้วรถคันนี้มันก็เป็นรถคันแรกที่ผมเก็บตังค์ซื้อ หลังจากเข้ามาทำงานในวงการบันเทิงได้คือผมซื้อซื้อผ่อนนะติดไฟแนนซ์นะแต่ผมดาวไปหนึ่งล้านเลย
โอ้
ตอนนั้นในบัญชีมีแค่สองล้าน ผมดาว
ไปล้านหนึ่ง
ซื้อรถไปล้านหนึ่งเลยแล้วที่เหลือก็ผ่อนผ่อนโดยที่ไม่รู้ว่าอนาคตจะผ่อนได้ไม่ได้แล้วรถคันนี้เราก็ดูแลมันมา รถคันนี้ก็คือใช้ไปสิบสี่ปีกว่าจะเปลี่ยนมาเป็นคันปัจจุบัน ตอนนั้นก็เลยอธิบายให้แฟนฟังว่าสาเหตุที่เราที่เราค่อนข้างแบบละเอียดอะแบบนี้แบบเหมือนกับ
เราไม่ได้ของอะไรมาง่ายๆ
ใช่เพราะว่ากว่ามันจะได้มาเนี่ยเราเราทำงานเราเหนื่อยมากเลยนะเราไม่ได้แบบบ้านรวยแล้วก็เราก็ทำงานซื้อรถคันนี้มา แล้วก็ไม่เฉพาะรถนะ บ้านเหมือนกันบ้านที่อยู่เนี่ยคือเราแต่ก่อนเราจะแบบเข้ามาในบ้านมันจะเป๊ะมากมันจะสะอาดสะอ้านและบ้านผมตกแต่งไม้พี่ออก็รู้พี่ออไปถ่ายรายการ เวลาแฟนตอนเข้ามาในบ้านผมใหม่ๆอ่ะทำกุญแจหล่นอะไรหรือทำอะไรหล่นพื้นไม้เนี่ย ผมไม่ได้ไปห่วงของแฟนนะผมจะห่วงพื้นไม้
พื้นไม้ไม้สัก
เออผมจะปูไม้สักไม้ผมจะไม่สักมันไม้เนื้ออ่อนอ่ะ เฮ้ยไม้เป็นอะไรปะวะแต่ในใจก็ไม่อยากออกอาการมากเพราะเป็นแฟนเราอ่ะ แล้วก็เฮ้ย เป็นรอยแม่งเป็นรอย
เครื่อง
เครื่องในใจเราจะติดใจว่าเฮ้ย อะไรอย่างเงี้ยจะคิดอย่างนี้ตลอดเวลา
ตอนนี้หลังจากตอนนั้นที่เขายังไม่ได้แต่งงานกับเราตอนนี้แต่งงานอยู่ด้วยกิน
ใช่แต่งงานมี
ห้ามอะไรเขาได้ไหม
ไม่ได้เลย
เออทำไมรู้อ่ะ
เรา
ทำไมรู้อ่ะ
เราจะถูกยึดอำนาจไปตั้งแต่วันที่เราแต่งงานแล้ว
มันมันจะห้ามอะไรไม่ได้
ห้ามอะไรไม่ได้แล้ว
วันนี้ก็ยังเป็นอยู่ เดินเตะโต๊ะเดินเตะไม้เนี่ยนะ เนี่ยเคยมาเธอใช้ไม้จริงถ้าเธอใช้ไม้ไม่จริงมันก็ไม่เจ็บขนาดนี้
เออเป็นความผิดของแกไอ้กิ๊ฟ
ใช่
ห้ามอะไรไม่ได้เลยเหรอ ห้ามไม่ได้เลยพี่โน่
ห้ามไม่ได้ ลองสักพักหนึ่งกับเค้กส้มอ่ะสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็เป็นอย่างนี้
นี่ห้ามได้เหรอวะ
เงียบเงียบ
กิ๊ฟต้องคิดอย่างนี้เอาธรรมะเข้ามาในใจ
ต้องต้องขอคำปรึกษาครับพี่
มันไม่ใช่ของเรา
ครับ
เราไปยึดติดกับมันไม่ได้ มันไม่ใช่ของเราตั้งแต่วันที่ยอมแต่งงานกับเขา มันจะมีข้อแม้อะไรต่ออะไรที่มันต้องแบบว่า
ซึ่งแต่ละบ้านมันก็จะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันไม่เหมือน
ผมก็เลยเปลี่ยน ของพวกนี้บางทีผมจะไม่โฟกัสละ ล้างรถก็ล้างแต่ถ้าถ้ามันสกปรกผมก็จะล้างจะไม่บ้าล้างรถเหมือนแต่ก่อนแล้วก็จะไม่แบบซีเรียสเรื่องอะไรแบบนี้
เมื่อเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนอะไรเขาได้จงเปลี่ยนตัวเองให้เขาเขา
เพราะไม่งั้นเราก็จะอกแตกตาย
ใช่
เราก็จะไม่มีความสุข
ปล่อยวางเถอะ
กิ๊ฟเป็นคนไข้จริงๆแหละ
โอ้โหแดนนี้
เอาฝากไว้นะครับจริงๆจริงๆเรื่องราวต่างๆวันนี้ผมว่าได้ทั้งความสนุกทั้งอะไรหลายๆอย่างที่มาดูใช่ไหมมันก็เป็นเป็นเรื่องราวของของชีวิตแต่ละคนนะนะที่มันเกิดขึ้นแต่มันก็หาทางไปจนได้ถ้ารู้ว่าตัวเองป่วยไม่สบายเป็นอะไรดีที่สุดคือหาหมอ
หาหมอดีสุด
อย่างอย่างคุณแจ็คเนี่ยก็แนะนำทุกคนเหมือนกันถ้ามีความรู้สึกว่าหาหมอ
จริงๆ
ใช่ไหมหรือว่าถ้าเอออันไหนที่มันยอมได้อย่างการใช้ชีวิตครอบครัวอะไรก็แล้วแต่เอากิฟอาจจะครั้งหนึ่งเคยห่วงรถอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วเพราะว่าชีวิตมันเปลี่ยนคือยอมได้อภัยได้อยู่ด้วยกันหาทางที่มันจะอยู่ตรงกลางด้วยกัน
แต่ละความลับได้ความสนุกและได้ข้อคิดดีๆเยอะเลยแล้ววันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีได้ของรางวัลไปเรามาดูสรุปคะแนนกัน โอ้โห คะแนนเสมอกันทั้งหมด ห้า คน แบบนี้ต้องวัดดวงโดยการจับไม้สั้นไม้ยาว และคนที่ได้เครื่องซักผ้าไปก็คือ เสนาหอย
แล้วคุณหอยก็จะได้นะครับ
เครื่องซักผ้าเราไป
เครื่องซักผ้าเราไป
จริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงครับ
ครับรับไปเลยครับเครื่องซักผ้าครับ
อยากได้อะทำไมเราไม่ได้เรามีครอบครัวด้วยเราซักผ้าให้ลูก
เอานะ
ไม่ไม่แต่นี้เค้กส้มจะได้ไม่ต้องซักผ้าให้หอยแล้ว
ได้ดีมาก
เครื่องซักผ้าเลยครับ
รุ่นใหม่เหรอฮะเนี่ย
อันนี้รุ่นใหม่ทัดรัดครับ
อ๋อเหรอฮะ
โอ้นี่ฝาเปิดบนนะครับมาชมได้ครับผมครับผมนะครับแล้วถ้าเวลาไฟฟ้าที่บ้านไม่มีรุ่นนี้ใช้มือหมุน
เออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอางี้นะเคยเห็นแล้ว
อันนี้อะไรอ่ะ
ซักรองเท้า
ก็ยังได้ก็ยังดีมาก
มีปาร์ตี้ใช้ใส่น้ำแข็งได้นะ
เออซักถุงเท้าแล้ว
วิธีการใช้ผมบีบคุณนิดนึงพอคุณซักเสื้อผ้าเสร็จเนี่ยมันมันอบในตัวได้ด้วยนะพอเสร็จเรียบร้อยคุณถอดปลั๊กออกแล้วไปตากแดด มันจะอบในตัวอ่ะเอามาสนุกสนุกนะครับ
สนุกสนุก
ได้เห็นนะครับวันนี้
แล้วกลับจริงนะจริง
ได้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 
สัปดาห์นี้ต้องขอบคุณมากนะครับแขกรับเชิญของเราทุกท่านครับขอบคุณครับ
ครับ
เอาล่ะแล้วสัปดาห์หน้าแก๊งไหนจะมาเยือนเรานะครับติดตามได้ครับกับรายการโต๊ะแชร์มหาชน
วันนี้ลาครับ
วันนี้สามนางมาตลาด เราไม่ควรพลาดและมาจับใจ
อยากจะมาหาของกินกันสักหน่อยที่เอเลดนะอร่อยละมันมีก็อะไร
มีอะไรขายมั่งเราจะอยากจะซื้อสักหน่อยเพราะว่าแม่บ้านเขาสั่งมาบอกว่า
วันนี้มหาชนอยากรู้เรื่องคำดูถูก
ก็ก่อนที่เราจะเริ่มหัดเพลงฉ่อยหรือเป็นลิเกอะไรเงี้ยก็มีคนดูถูกว่าเต้นกินลำกินเฮ้ย
เขาดูถูกว่าจะเป็นนักร้องได้เหรอถ้าออกมานะอย่าเอามาเปิดเครื่องเสียงเขานะ
โอเคถ้าอยากได้นักร้องไปเป็นนางงามก็ก็เชิญถ้าเลือกเราก็ได้แค่นักร้องแหละเอานักร้องมาเป็นนางงามทำไม
เกือบหวิดสิ้นชื่อทั้งครอบครัวเพราะโดนวางยา
น่าจะเป็นลุงพวงเพราะว่าน่าจะแพ้ยาครับที่โดนวางเพราะว่าไม่งั้นไม่เหี่ยวขนาดนี้
มันเลยเป็นผล
ใช่ครับ
มาถึงปัจจุบัน
เป็นเอฟเฟกต์อะครับ
ลองของกับผีจนชนะการประกวด อิงฟ้าว่าใครครับ
เอ็นเอียงไปทางฝั่งฝั่งนิดนึง
อ๋อคล้ายๆว่าอายุทางนี้ใกล้ๆก็ผีว่ากันเนี่ย